อำเภอเอราวัณ อำเภอเอราวัณในวันนี้ ขอเสนอเมนูอาหารถิ่นที่สามารถทำตามกันได้อย่างง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเมนู ไก่งวงผัดพริกไทยดำ ส่วนผสมมีดังนี้ เนื้อไก่งวง 300 กรัม พริกไทยดำ 10 กรัม พริกจินดา 2 กรัม ซอสพริก 10 กรัม น้ำมันหอย 10 กรัม รากผักชี 5 กรัม กระเทียม 5 กรัม น้ำตาล 1 ช้อนชา หรือ 5 กรัม ซีอิ๊วขาว 20 กรัม น้ำมันพืช 15 กรัม น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร และต้นหอม 5 กรัมค่ะ ขั้นตอนในการทำไก่งวงผัดพริกไทยดำมีดังนี้ ขั้นตอนแรก หมักเนื้อไก่ด้วยซีอิ๊วขาวและซอสพริก ทิ้งไว้ 20 นาที นำกระเทียม พริกไทยดำ รากผักชี มาโขลกให้ละเอียด ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย นำเครื่องที่โขลกไว้ใส่ลงในกระทะ ใช้ไฟปานกลาง คั่วให้หอม แล้วนำเนื้อไก่ที่หมักไว้ลงไปผัด พร้อมปรุงรสด้วยน้ำตาลและน้ำมันหอย ใส่ต้นหอมซอยลงไป แล้วปิดไฟยกกระทะลง ขั้นตอนสุดท้าย ตักเสิร์ฟใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ตกแต่งให้สวยงาม แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ หอมกรุ่นกันไปถึงบ้านข้างๆกันเลยก็ว่าได้สำหรับเมนูไก่งวงผัดพริกไทยดำ และในวันนี้เพื่อการรับประทานที่ง่ายขึ้นและร่วมสมัย ในเมนูฟิวชั่นของเราจึงขอนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าบาร์บีคิวไก่งวงซอสพริกไทยดำค่ะ ส่วนผสม เนื้อไก่งวงแบบไม่มีกระดูก 300 กรัม หอมหัวใหญ่ 30 กรัม พริกหวาน 20 กรัม ซอสพริก 1 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ วิสกี้ 4 ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ 20 กรัม พริกสด 2 กรัม รากผักชี 5 กรัม กระเทียม 5 กรัม น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 60 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา และต้นหอม 5 กรัมค่ะ ขั้นตอนในการทำ ขั้นตอนแรก ให้หมักเนื้อไก่งวงด้วยซีอิ๊วขาวและซอสพริก ปิดด้วยฟิล์มใสถนอมอาหาร เก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นให้โขลกพริกสดและรากผักชีให้ละเอียดเข้าด้วยกัน ยกเว้นพริกไทยดำนะคะ ให้โขลกแค่หยาบแล้วพักทิ้งไว้ ตั้งกระทะไฟกลาง นำสมุนไพรที่โขลกมาผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่วิสกี้ ซอสมะเขือเทศ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผัดต่ออีกประมาณ 3-5 นาที จากนั้นใส่น้ำเปล่า ผัดจนซอสข้นขึ้น แล้วจึงปิดไฟค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่และพริกหวานให้พอดีคำ เสียบไม้บาร์บีคิว ตามด้วยเนื้อไก่งวง และปิดท้ายด้วยหอมหัวใหญ่และพริกหยวก พักไว้นะคะ นำไก่งวงที่เสียบในบาร์บีคิว คลุกเคล้ากับซอสพริกไทยดำที่เตรียมไว้ แล้วนำขึ้นย่างไฟกลาง จนเนื้อไก่สุก หอมไปทั่ว จากนั้นจัดเสิร์ฟในภาชนะที่เตรียมไว้ ตกแต่งให้สวยงาม เพียงเท่านี้ บาร์บีคิวไก่งวงซอสพริกไทยดำ ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ